จะเป็นยังไงเมื่อฮันน่าเด็กสาวชาวยิวสมัยใหม่ที่ไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเข้าใจ และไม่เคยเห็นความสำคัญของความเป็นยิวแม้แต่น้อย วันดีคืนดี เธอดันหลุดย้อนเวลาไปในสมัยที่นาซีกำลังรุกรานชาวยิวอย่างโหดเหี้ยมซะอย่างนั้น สวัสดีครับ ผม Dopee1984 หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า The Devil Arithmetic ฮันน่าจะได้เรียนรู้อะไรกับการได้เผชิญสถานการณ์จริงด้วยตัวเองอีกครั้ง มารับฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับ หนังเปิดมาที่ฮันน่าสาวน้อยที่กำลังอยู่ในวัยต่อต้าน เธอเป็นลูกสาวที่เกิดจากครอบครัวชาวยิว แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นตัวฮันน่าเองที่ไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวในความเจ็บปวดที่คนในครอบครัว โดยเฉพาะรุ่นลุง รุ่นป้า คุยกันมากนัก บางครั้งก็จะติดรำคาญเสียด้วยซ้ำ เวลาว่างพวกเขาเอาแต่เล่าถึงความหลังไม่ move on ไปข้างหน้ากันสักที ต่อมาฮันน่าก็ไปที่ร้านสัก เธอพาเพื่อนสาวอีกคนมาเพิ่มลายสักสักหน่อย ส่วนตัวฮันน่าเอง เธอลังเลเลือกลายสักไม่ได้สักที แต่เธอก็มีความคิดที่อยากจะสักเลขไว้ที่แขนเหมือนกับลุงลุงป้าป้าของเธอ เพราะว่าคิดว่ามันเท่ดี ยังไม่ทันจะได้สักฮันน่าก็คิดได้ว่านี่เป็นเทศกาลปัสกา ซึ่งป้าเอวา เธอได้นัดทุกคนไว้ให้ไปรวมตัวกันที่บ้านของเธอ สำหรับใครที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับ เทศกาลปัสกา เป็นเทศกาลที่ชาวยิวจะระลึกถึงการที่พระเจ้าทรงนำพวกเขาออกจากการเป็นทาสในแผ่นดินอียิปต์ นับเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญต่อชาวยิวเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ฮันน่ามีทางเลือกเดียวคือต้องไปเท่านั้นห้ามปฏิเสธเด็ดขาด นั่นก็เลยทำให้เธอค่อนข้างที่จะเซ็งสุดๆ เพราะไม่อยากไปนั่งฟังพวกป้าๆลุงๆ พูดถึงความหลังที่เธอไม่รู้เรื่องด้วยเลยสักนิด ฮันน่ากลับมาที่บ้าน เธอโดนแม่บ่นจนหูชา พร้อมบอกให้รีบไปเปลี่ยนชุดซะ ชุดที่แม่เตรียมให้ก็เป็นชุดเดรสสีฟ้า ดูน่ารักเรียบร้อยเชียวครับ ซึ่งมันไม่ใช่ทางของฮันน่าเลยสักนิด เธอเลยใส่ความแซ่บลงไปนิดนึง โดยการทาปากสีแดงแป๊ด ดูน่ารักไปอีก เมื่อไปถึงบ้านป้าเอวา ก็มีบรรดาญาติๆของเธอมารวมตัวกันมากมาย คนที่มีอายุทุกคนจะมีรอยสักเป็นเลขประจำตัวที่ได้มาสมัยถูกเกณฑ์ไปค่ายกักกัน แต่มันก็บิดเบี้ยวไปหมดแล้ว และตั้งแต่จำความได้ ป้าเอวาจะเอาแต่พูดกับฮันน่าว่าเธอเหมือนกับคนสำคัญคนหนึ่งในอดีตของเธอมาก ยิ่งโตก็ยิ่งเหมือนกัน มีใบหน้าและนิสัยที่คล้ายกันทุกระเบียบนิ้วเลย ฮันน่าเองก็ไม่รู้ว่าคนที่ป้าบอกเป็นใครกัน เพราะเมื่อไหร่ที่เธอคะยั้นคะยอให้ป้าเล่า ป้าก็จะเลี่ยงคำตอบ และมีสีหน้าที่หม่นหมองลงทุกครั้ง ฮันน่าเลยเลิกถาม พอฮันน่าเดินเข้าไปในงาน ลุงลุงของเธอก็พยายามที่จะเล่าเรื่องเพื่อนๆของเขา ที่เคยพยายามที่จะหนีออกจากค่ายกักกัน และโดนทหารนาซีจับได้ แต่ฮันน่าก็ไม่ได้สนใจที่อยากจะฟังมันเลยสักนิด พอถึงเวลาร่วมรับประทานอาหาร และรำลึกถึงพระเจ้าตามประเพณี ฮันน่าก็ไม่รู้สึกอินด้วย เธอทำสีหน้าเซ็งสุดๆ จนโดนแม่ดุ แถมดื่มไวน์เยอะจนเกินไป เป็นการประชดแม่ไปซะอีก ป้าเอวาไม่อยากจะให้ทะเลาะกัน จึงเอ่ยปากขอให้ฮันน่าเป็นคนไปเปิดประตู เพื่อให้ผู้เผยแพร่พระวจนะเอลียาเข้ามา ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของเทศกาลปัสกา ทันทีที่เธอเปิดประตูก็ได้มีแสงสว่างวาบสาดเข้ามากระทบดวงตาของเธอ และเมื่อมองไปข้างหน้าอีกที ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่บ้านหลังเดิมที่เธออยู่ แต่เป็นบรรยากาศแปลกๆ แบบสมัยก่อน แถมยังมีสองแม่ลูกที่เธอไม่รู้จักอีกสองคน คนแรกที่เข้ามาพูดคุยกับเธอ เขามีชื่อว่าลิฟกา ลิฟกาบอกฮันน่าว่าเธอหลับไปด้วยไข้พิษนานกว่า2อาทิตย์แล้ว วันนี้เป็นวันแรกที่เธอฟื้นขึ้นมานะเนี่ย ลิฟกาก็เกือบจะทำใจว่าคงไม่ได้ฮันน่ากลับมาซะแล้ว ฮันน่างงไปหมดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ และเธออยู่ที่ไหนกันแน่ มาที่นี่ได้ยังไง แล้วลิฟกาเป็นใครกันล่ะเนี่ย เธอรู้เพียงแต่ว่าแอบคุ้นๆหน้าลิฟกาอยู่เหมือนกัน จนเหมือนเคยผูกพันรู้จักกันมาก่อน ลิฟกาเองก็ไม่ได้สังเกตว่านี่อาจไม่ใช่ฮันน่าคนเดิมที่เธอรู้จัก คงจะเป็นเพราะพิษไข้ที่ทำให้เธอเสียสติสตังค์เลอะเลือนไปแล้วก็ได้ ลิฟกาจึงเริ่มต้นเล่าเรื่องราวความทรงจำให้ฮันน่าฟัง เธอบอกว่าฮันน่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอ พ่อแม่ของฮันน่าเสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคพิษไข้เดียวกัน โชคดีเหลือเกินที่ฮันน่ารอดมาได้ ฮันน่าพยายามบอกว่าเธอมาจากอนาคต และพ่อแม่ก็ยังสบายดีอยู่ เมื่อกี้นี้ก็ยังโดนเธอดุมาอยู่เลย แต่ใครจะไปเชื่อล่ะครับ คนที่เพิ่งหายไข้มาพูดอะไรแบบนี้ ใครได้ฟังก็คงคิดว่าเพ้อเจ้อทั้งนั้น ฮันน่าไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็ภาวนาให้นี่เป็นเพียงฝันไป และขอเวลาไปหลับนอนต่ออีกสักนิด ต่อมาพอฮันน่าตื่นขึ้นมาอีกทีก็ยังคงอยู่ที่เดิม มีเสียงริบก้ากับแม่คุยกันอยู่ใกล้ๆเธอ ฮันน่าเลยได้รู้ว่านี่คงไม่ใช่ฝันแล้วสิ เธอพยายามมองโลกในแง่ดี ไหนๆก็ไหนๆละ ก็คงจะดีเหมือนกัน ที่ได้มีโอกาสหลุดย้อนเวลามาที่ไหนก็ไม่รู้ บางทีอาจจะมีเรื่องไปโม้ไปอวดกับเพื่อนๆก็ได้ ลิฟก้าเห็นฮันน่าตื่นขึ้นมาแล้ว ก็ไม่รอช้า ขออนุญาตพาเธอออกไปเปิดหูเปิดตาดู และวันนี้ก็มีการจัดงานแต่งงานของชายที่ชื่อว่าซามูเอล กับหญิงสาวที่ชื่อว่าลีอา เพื่อนวัยเดียวกันกับพวกเธอ ซึ่งแน่นอนว่างานมงคลแบบนี้ทั้งหมู่บ้านต้องไปรวมตัวแสดงความยินดีกันอยู่แล้ว และจะได้ถือโอกาสนี้พาฮันน่าไปฟื้นฟูความทรงจำด้วย ก่อนจะไปที่งานลิปก้ากับฮันน่าแวะไปที่ร้านถ่ายรูปและถ่ายรูปกันไว้ใบหนึ่ง เพื่อเป็นที่ระลึกก่อนที่เธอจะเดินไปที่งาน ทันใดนั้นเองก็สวนกับแก๊งเจ้าบ่าวด้วย เอเลียหนึ่งในเพื่อนเจ้าบ่าวได้สบตากับฮันน่าและก็แสดงออกว่าชอบพอเธออย่างเห็นได้ชัด เสน่ห์แรงจริงๆ มาได้ไม่ทันจะถึงครึ่งวันก็โดนจีบซะแล้วล่ะครับ ฮันน่าได้เห็นพิธีกรรมที่สวยงามของชาวยิว เห็นเวลาแห่งความสุขที่พวกเขามีร่วมกัน มันช่างเรียบง่ายและน่ามองไปหมด ผู้คนที่มารวมตัวกันต่างก็มีความสุข และยินดีกับคู่บ่าวสาวกันทุกคน แต่เวลาแห่งความสุขมันก็ผ่านไปไวเสมอครับ มีสาวน้อยคนหนึ่งออกไปวิ่งเล่นสูดอากาศ แต่ทันใดนั้นเอง เธอได้เห็นทหารนาซีพร้อมรถบรรทุกอีกหลายคันกำลังแล่นเข้ามาที่กลางหมู่บ้าน บรรยากาศที่เคยคึกครื้นถูกแทนที่ด้วยความตึงเครียด ลาบาย ผู้นำชุมชนรู้ดีว่าคงจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ ก็เลยรีบเร่งให้คู่บ่าวสาว รีบทำพิธีแต่งงานกันให้เสร็จเสียก่อน พวกนาซีประกาศว่าทุกๆคนจะต้องย้ายที่อยู่ นี่คือคำสั่งของทางการ ไม่มีเวลาให้เก็บเสื้อผ้า หรือเตรียมตัวอะไรทั้งนั้น ต้องไปเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ พยายามเจรจากับทหารแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล ฮันน่าเอ่ยถามริฟก้าว่านี่มันคือปีพ.ศ.อะไร เธอก็เลยตอบว่านี่คือปี 1941 วินาทีที่รู้ว่าเธอย้อนอดีตมากว่า 50 ปี มาโผล่ในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็เป็นวินาทีเดียวกับที่เธอเข้าใจได้ว่าทหารพวกนี้กำลังจะพาพวกเราทุกคนไปค่ายกักกัน แม้ว่าเธอจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่ามาจากอนาคต แต่ตอนนี้ก็ไม่สามารถช่วยเหลือใคร แม้กระทั่งตนเองได้เสียด้วยซ้ำ เสียงผู้คนกรีดร้องด้วยความกลัว เมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้า พวกเขาก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ในพิธีที่มีแต่ความสุขอยู่เลย แต่เพียงพริบตาเดียว ทุกอย่างก็พังทลายไปหมดด้วยน้ำมือของนาซี ที่ไม่เห็นว่าคนเท่ากัน ทหารได้จุดไฟเผาบ้านเรือน และพาทุกคนขึ้นรถบรรทุก ภาพที่พวกเขามองบ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่มาทั้งชีวิตค่อยๆมอดไหม้ไป ช่างเป็นอะไรที่น่าหดหู่เหลือเกินครับ การเดินทางกินเวลาไปหลายวัน ไม่มีใครล่วงรู้ว่ากำลังจะถูกพาตัวไปที่ไหน รู้เพียงแต่ว่าอากาศมันหนาว จนต้องกอดกันเพื่อความอบอุ่น แต่ก็คงไม่เท่าความกลัวที่กัดกินในใจทุกๆคน แอเรียรู้ชะตากรรมว่าต่อจากนี้เขาอาจไม่มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับฮันน่าหญิงที่เขาตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ เขาจึงขอทำความรู้จักกับเธอก่อนที่จะสายเกินไป แอเรียแนะนำให้เธอรู้จักพ่อแม่และน้องสาวอีก2คนของเขา ซึ่งเธอเองก็แนะนำให้เขารู้จักริฟก้าเหมือนกัน พร้อมกับแม่ญาติเพียง2คนที่เธอมีอยู่ที่นี่เช่นกัน ไม่ใช่แค่เพียงฮันน่ากับแอเรีย แต่คนอื่นๆอีกหลายคนก็ใช้จังหวะนี้ในการให้กำลังใจและให้คำสัญญาต่อกันและกัน ว่าจะมีชีวิตรอดเพื่อมีความสุขด้วยกันอีกครั้งจากที่คิดว่ามันแย่แล้ว เมื่อมาถึงหมายจริงๆ มันแย่กว่าที่จินตนาการคิดไว้หลายเท่าตัว ค่ายเล็กๆ บรรยากาศหดหู่ เหม็นหึ่ง เต็มไปด้วยพวกทหารที่เอาแต่ตะโกนออกคำสั่ง และมองมาที่พวกเขาด้วยสายตาที่ไม่ดูเป็นมิตรอยู่แล้ว ผู้พันสั่งให้ทุกคนถอดของมีค่าและเงินทองออกให้หมด และยื่นมาให้ผู้พันเพื่อความปลอดภัย โดยที่พวกทหารบางส่วนก็เข้ามาฉุดกระชากคนที่ไม่มีทางสู้ ลาบายในฐานะผู้นำชุมชนจึงออกปากว่าขอเจรจากับผู้พันหน่อยชาวยิวทุกคนในที่นี้ยินดีที่จะให้ของมีค่าทั้งหมดอยู่แล้ว ขอแค่อย่าทำรุนแรงกับพวกเขาเลย แต่ก็ไม่เป็นผล แถมลาบายก็กำลังจะถูกเพ่งเล็งนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปด้วยครับ ผู้ชายและเด็กผู้ชายอายุมากกว่า10 ขวบขึ้นไปจะถูกแยกไปที่แคมป์ฝั่งชาย ส่วนผู้หญิงและเด็กจะถูกพาตัวมายังแคมป์อีกฝั่ง ทหารหญิงสั่งให้พวกเธอถอดเสื้อผ้าและเปลี่ยนเป็นชุดนักโทษลายทางแทน รวมถึงจับทุกๆคนตัดผมจนสั้นหมด ทำลายความมั่นใจของพวกเธอจนสิ้นซากไม่เพียงเท่านั้นก็ยังจับทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ชายหรือหญิงสักเลขประจำตัวนักโทษก่อนที่จะเอาเลขเหล่านั้นมาลงทะเบียนประวัติป้องกันการหลบหนีผู้พันรู้สึกเสียหน้าที่วันนี้โดนลาบายตีตนเสมอเขาก็เลยคิดแผนการไว้ว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ลาบายเจ็บปวดที่สุดระหว่างที่อยู่ค่ายนี้ความรุนแรงเกิดขึ้นแทบจะทุกวันทุกวินาที ทหารไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาพัก แม้จะเดินทางมาตลอดทั้งวันก็ช่าง แถมยังบังคับให้มายืนดูทหารเยอรมันกำลังเปิดเพลงแจ๊ส กินอาหารดีๆ ดื่มไวน์และเต้นรำด้วยกันอย่างสนุกสนาน ทั้งที่ข้างนอกนี้มีเด็กที่หิวโซจนทนไม่ไหวอยู่แล้ว โรงนอนก็คับแคบเสียจนบางคนต้องนั่งหลับ ริฟก้าและฮันน่าอาสารับดูแลสาวน้อยชื่อว่าซาร่าที่กำลังอยู่ในอาการเสียใจอย่างหนักที่หาพ่อและแม่ของตัวเองไม่เจอ เช้าวันต่อมาทุกคนไปต่อแถวกินอาหาร ฮันน่าและริฟก้าโน้มน้าวให้หนูน้อยซาร่ากินขนมปังได้สำเร็จ ก่อนที่ทหารจะคุมตัวทุกคนไปใช้แรงงานอย่างหนักหน่วง ตอนนี้ฮันน่าเริ่มเข้าใจแล้วว่าความหลังที่พวกลุงลุงป้าป้าคุยกัน และไม่อาจที่จะลืมได้ และรู้แล้วว่ามันคืออะไรในตอนนี้ ความทุกข์ที่พวกเขาต้องเจอ หากใครไม่มาเจอเองก็คงไม่มีวันเข้าใจ เหมือนที่ฮันน่าเคยไม่เข้าใจ ตอนนี้เธอกำลังได้เรียนรู้มันด้วยตัวเองอย่างเที่ยงแท้แล้ว เธอบอกกับริฟก้าว่าเธอเคยเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดของป้า ทั้งที่ครูก็พยายามสอนประวัติศาสตร์นี้ แถมคนในครอบครัวเธอก็ได้ผ่านมันมาอย่างยากลำบาก แต่เธอกลับคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารำคาญ และไม่ควรค่าแก่การพูด เธอโกรธตัวเองเหลือเกิน วันเวลาในค่ายผ่านไปหลายเดือน แต่ฮันน่าก็ยังไม่ชินกับมันสักที มีบางครั้งที่ทหารเผลอหรือปล่อยเลยตามเลยทำเป็นไม่เห็นทางฝั่งชายและหญิง พวกเขาก็เลยถือโอกาสได้มาแอบคุยกันตรงรั้วกันบ้าง ฮันน่าและแอเรียเองก็แอบมาคุยกันด้วย แอเรียยังมีความหวังว่าจะได้ออกไปจากที่นี่ เขาจึงวางแผนไว้ว่าถ้าได้ออกไปจากที่นี่จะพาฮันน่าไปเที่ยวและชวนเธอไปเดทในร้านอาหารที่ดีที่สุดในเมืองเลย ฮันน่าเองก็ยิ้มและขอบคุณในความจริงใจของเขา ตัวเธอเองก็ชอบพอเขาแล้วเหมือนกัน ยังจำได้อยู่ไหมครับ ผู้พันเคยคิดว่าลาบายหักหน้าและคิดแผนที่จะเอาคืนเขา ซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ตอนนี้ได้มีโรคไข้รากสาดกำลังระบาด ผู้พันใส่ร้ายว่าภรรยาและลูกๆอีก2คนของลาบายเป็นโรคนั้น และพาพวกเธอ3คนไปที่ห้องลมแก๊ส เมื่อแอเรียรู้ข่าวว่าแม่ของตนและน้องๆถูกพาตัวไปแล้ว เขาก็เอาเรื่องนี้ไปบอกลาบายผู้เป็นพ่อ ก่อนที่ทั้งคู่จะกอดกันร้องไห้ด้วยความเสียใจอย่างที่สุด เมื่อสถานการณ์เริ่มตึงเครียด มีคนถูกพาตัวไปสังหารทุกๆวัน ริฟก้าจึงขอร้องให้ฮันน่าเล่าเรื่องอนาคตที่เธอคิดว่าคงมโนไปเองให้ทุกๆคนฟัง เรื่องพวกนี้ก็ยังทำให้พวกเธอผ่อนคลายไปได้บ้าง ฮันน่าเรื่องที่จะเล่าเรื่องที่เมื่อจบสงคราม คนยิวที่รอดชีวิตจะได้รับการช่วยเหลือ และอพยพไปอยู่ที่อเมริกาเหมือนกันกับครอบครัวของเธอ ได้มีความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่ในค่ายกักกันนี้อีกต่อไป แถมยังเล่านิทานสมัยใหม่ให้เด็กๆฟังจนเคลิ้มและหลับไปอีกด้วย ในเวลานี้เรื่องเล่าที่ไม่มีใครเชื่อจากปากฮันน่าหญิงสาวผู้มาจากอนาคตกลายเป็นกำลังใจเล็กๆให้ทุกๆคนสู้ต่อไปได้เป็นอย่างดี วันต่อมาในขณะที่แอเรียกำลังทำงานในค่าย ได้มีชายชราคนหนึ่งตะโกนบอกว่าเขากำลังจะโดนนำตัวไปรมแก๊สขอให้แอเรียช่วยป่าวประกาศออกไปให้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น และขอร้องว่าอย่าให้คนรุ่นหลังลืมเขาเลย หลังจากเหตุการณ์นั้นฮันน่าและแอเรียแอบพากันพบกัน เขาได้แอบเอารูปที่เธอถ่ายกับริฟกาที่ร้านในวันนั้นมาให้แอเรียไปเสาะหามาจนได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงสาวที่เขารักฮันน่าเอารูปนั้นไปให้กับริฟกาเก็บเอาไว้ เพราะเธออยากให้มันเป็นความทรงจำที่ดีของริฟกา ริฟกาได้บอกว่าเธอได้ยินข่าวมาแว่วๆว่าแอเรียซามูเอลและเพื่อนอีก2คนวางแผนจะหนีออกไป โดยเบติส10ทหารนาซีเฝ้ายามที่พวกเขาเชื่อว่าไว้ใจได้ฮันน่ารู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินเหตุการณ์นี้มาก่อน มีครั้งหนึ่งที่ลุงของเธอพยายามที่จะเล่าให้ฟังวันที่เธอฉลองปัสกาที่บ้านเอวา และเธอจำได้แม่นว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครรอด มันเป็นกับดักชัดๆ พวกเขาหนีไปไม่พ้นหรอก เธอใช้โอกาสตอนที่ทหารเผลอว่าอย่าหนีไปเลย เธอรู้ว่ายังไงก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จ เขาบอกว่าถึงแม้สิ่งที่ฮันน่าพูดจะเป็นจริง เขาก็ยอมตายอย่างคนมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่ถูกกดขี่ในค่ายนรกแบบนี้ เหมือนไม่ใช่คน จนถึงวันนัดหมายในหอนอนหญิงก็มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเจ็บท้องและกำลังจะคลอดลูกวันนี้ ซึ่งจะปล่อยให้ทหารรู้ไม่ได้ เพราะมันมีกฎข้อห้ามมีลูกอยู่ เด็กน้อยก็คลอดออกมาด้วยความปลอดภัย แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่ทุกคนก็ยินดีกับชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นมา ในขณะเดียวกันแอเรียและเพื่อนอีก3คนก็หลบหนีตามแผนการ และแน่นอนว่าพวกเขาก็ถูกทหารจับได้ เพราะคนที่พวกเขาไว้ใจคาบข่าวไปบอกและหลอกเอาทรัพย์สินที่มีค่า เช้าแห่งความหดหู่ได้เริ่มขึ้น ผู้พันให้ทุกคนมายืนเรียงกันก่อนจะจับตัวทั้ง4คนที่หลบหนีขึ้นแท่นประหาร เขาพูดว่าตัวเองคงจะดีเกินไป4คนนี้จึงไม่เชื่อฟังและคิดที่จะปีกกล้าขาแข็ง การที่พวกเขาต้องมายืนดูญาติพี่น้องโดนประหารก็เหมือนเป็นการขู่ว่าถ้าคิดหนีคงจะรู้นะว่าต้องเจอกับอะไร ลาบายสวดมนต์ให้กับลูกชายของเขาเสียงดัง ทุกๆคนต่างร้องไห้และเสียใจกับชะตากรรมที่ต้องเจอ วันเวลาผ่านไปอย่างช้าๆอยู่ซ้ำๆและเจ็บปวดดังเช่นเดิมคืนหนึ่งริฟก้าบอกเรื่องราวที่ฮันน่าเล่าว่ามันมีความหมายกับเธอมาก เพราะมันทำให้เธอมีหวัง หวังที่จะรอดออกไป หวังที่จะได้ใช้ชีวิตปกติสุขดังเดิม เช้าวันต่อมาผู้พันก็บุกมาที่หอนอนหญิง เพราะรู้ว่ามีคนแอบซ่อนทารกน้อยเอาไว้ เขาโกรธที่บังอาจปิดบังและฝ่าฝืนกฎจึงพาตัวแม่และเด็กไปที่ห้องรมแก๊สทันที แม่ของริฟก้าทนฟังอยู่นานจนไม่ไหว เธอก็เลยตะโกนด่าทอและพุ่งเข้าใส่ผู้พันจนผู้พันยิ่งโมโหไปมากกว่าเดิม และจัดการพาเธอไปที่ห้องรมแก๊สมันด้วยซะเลยก่อนที่แม่ของริฟก้าจะถูกพาตัวออกไป เธอได้ตะโกนออกแสดงเจตนารมณ์สุดท้ายของเธอ มีความว่าให้คนที่รอดกลับไปช่วยบอกลูกหลานของเราด้วยว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้าง อย่าลืมความเจ็บปวดในครั้งนี้ อย่าลืมมันเด็ดขาด เพราะมันคือสิ่งที่หล่อหลอมเราขึ้นมา มันคือหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เลวร้าย เพียงเพราะแค่ว่าเราเป็นยิว ริฟก้าก็ร้องไห้ปานจะขาดใจตาย ที่แม่ถูกพาตัวออกไปแบบนั้น เธอกลายเป็นคนซึมเศร้าและเหม่อลอยตลอดเวลา ฮันน่าเห็นท่าทีไม่ดีเลย เลยคิดว่านี่ก็ใกล้เทศกาลปัสกาแล้ว เธออยากจะจัดมันในโรงนอนหญิง เพื่อเป็นของขวัญกำลังใจให้ทุกๆคนให้มีแรงสู้ต่อไป บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่กำลังทำงานกันอยู่นั้น ทหารนาซีก็นึกสนุกเอาอาวุธมาจ่อที่ท้ายทอยของฮันน่า ริฟก้าช่วยพูดให้ว่าฮันน่าเป็นแรงงานที่ดี และเธอก็ขยันมากๆ ทหารนาซีที่ยังควบคุมอารมณ์ได้ ก็เลยปล่อยฮันน่าไป ฮันน่าซึ้งใจมาก เพราะแม้ว่าริฟก้าจะอยู่ในอาการที่โศกเศร้า แต่เธอก็ยังมีใจที่จะปกป้องฮันน่า เธอขอบคุณที่ริฟก้าได้ช่วยชีวิตเธอไว้ กลางดึกคืนนั้นริฟก้าตัดสินใจบอกฮันน่าว่าเธอจะเลิกโศกเศร้า และหลังจากที่เธอรอดออกไป เธอจะใช้ชื่อว่าเอวา และเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ดี มาถึงตรงนี้ฮันน่าจึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วริฟก้าก็คือป้าเอวาของเธอในอนาคตนั่นเอง และคนที่ป้าเอาแต่พูดถึงว่าเหมือนฮันน่าทุกระเบียบนิ้ว ก็คือตัวเธอเองที่ย้อนเวลากลับมานั่นเองครับฮันน่าดีใจมากที่อย่างน้อย สิ่งหนึ่งที่เธอมั่นใจก็คือริฟก้าของเธอต้องรอดจากค่ายนรกนี้ไปให้ได้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว จนถึงวันนี้วันจัดงานปัสกาก็มาถึง ทุกคนร่วมกันทำตามพิธี แม้จะไม่มีของที่ดีๆ ครบ เหมือนที่เคยมี แต่มันก็มีความหมายกับทุกคน เพราะมันคือหนึ่งในความหวัง พิธีดำเนินมาถึงช่วงสุดท้าย ริฟก้าให้ฮันน่าเป็นคนไปเปิดประตู เธอคิดว่านี่อาจจะเป็นจุดพาเธอกลับบ้านก็ได้ เธอจึงร้องไห้ออกมา และเอ่ยว่าเธอรักริฟก้ามากเพียงใด เธอรอให้เราได้พบกันอีกครั้ง แต่พอเปิดออกไปแล้วกลับไม่เจอบ้านของป้าเอวา แต่เป็นทหารนาซีที่ยืนทำหน้าเคร่งขรึม และสั่งให้เธอกลับไปนอนแทน เช้าวันต่อมาสาวๆกำลังทำงานอยู่ พวกทหารมาตรวจ และบอกว่าตอนนี้ไข้รากสาดมันระบาดไปทั่ว ใครมีแนวโน้มว่าจะป่วยให้ไปห้องดมแก๊สให้หมด ตอนนั้นริฟก้ากำลังไออย่างหนัก ทหารก็เลยชี้ตัวเธอด้วย แต่ฮันน่าขอเสียสละตัวเองไปแทน โดยการนำผ้าคลุมของริฟก้ามาสวมและปลอมเป็นตัวเธอ ฮันน่าไม่รู้เลยว่าหากเธอตายแล้ว เธอจะเป็นยังไงต่อไป รู้เพียงว่าความปรารถนาสูงสุดของเธอก็คือริฟก้า ขอเพียงแค่ว่าริฟก้ามีชีวิตรอดก็พอแล้ว ทั้งสองร่ำลากอดกันด้วยความโศกเศร้า ฮันน่าถูกพาตัวไปที่ห้องดมแก๊สรวมกับคนอื่นๆ และภาพสุดท้ายที่เห็น เสียงสุดท้ายที่ได้ยิน ก็คือความทรมานที่คนยิวต้องเจอในวินาทีสุดท้ายของชีวิตในห้องดมแก๊สแห่งนี้ ฮันน่าตื่นขึ้นมาพร้อมกับญาติๆที่มุงดูเธออยู่ เวลาที่ต้องเผชิญกว่าหลายปีในค่ายแห่งนั้น ในปัจจุบันมันเป็นเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่เธอหลับไปเพราะดื่มไวน์ไปเกินขนาดแค่นั้นเองครับ สิ่งแรกที่เธอมองหาก็คือริฟก้าเพื่อนรักของเธอ ซึ่งตอนนี้ก็คือป้าเอวา เธอเล่าทุกอย่างให้ป้าฟัง ซึ่งป้าเองก็เชื่อใจสนิท เธอยินดีเหลือเกิน ที่รู้ว่าตลอดมาฮันน่าคอยยอมเสียสละชีวิตเพื่อเธออยู่ข้างๆเธอมาตลอด ทั้งสองกอดกันและร้องไห้ออกมา นับจากวินาทีนั้นฮันน่าไม่เคยเบื่อหรือรำคาญ เวลาที่ครอบครัวของเขาพูดถึงเรื่องค่ายกักกันอีกเลย เธอเฉลิมฉลองเทศกาลปัสกากับครอบครัวเธอด้วยความสุข และเธอก็ยังสวดภาวนาระลึกถึงเพื่อนๆ พี่น้องผู้ล่วงลับไปด้วย เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ฮันน่าเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาวยิว และเปลี่ยนความคิดของเธอไปตลอดกาล หนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ เป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งที่เล่าประวัติศาสตร์ชาวยิว ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ และพาคนรุ่นใหม่ไปสัมผัสประสบการณ์คนรุ่นเก่าได้อย่างแยบยลส่วนตัวแอดแล้วชอบวิธีการเล่าเรื่องของหนังมากเลยครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมDopee1984 ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ